สวัสดีครับนะครับวันนี้KRIT Garage นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเซ็ตล้อนะฮะ ENKEI Made in Japan นะครับใส่สายกระบะสายครอบครัว สายลุยนะฮะเป็นล้อ ENKEI RPT1 Made in Japan นะครับดูหน้าตาดีไซน์สวยงามมากเลยนะฮะตัวก้านล้อเป็นสี silver นะครับแล้วก็ตัวขอบเป็นสีปัดเงาสวยมากนะครับเวลาวิ่งโดนแดดหรือกลางคืนล้อสว่างมากนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญล้อเบามากหนักแค่ สิบจุดแปด โลเท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกับล้อเดิมเนี่ยโอ้โหเบาไปเกือบครึ่งเลยนะน้ำหนักล้อแท้เบากว่าล้อเดิมนะครับเบามากนะครับถ้าเทียบกับล้อเดิมนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยล้อใหม่นะครับสี่วงนะครับราคา หกหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่แพงเลยได้ล้อแท้นะครับขอบสิบแปด หกหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมานะครับมีจุ๊บให้นะครับล้อแท้สังเกตไม่ยากนะครับพวกปั๊มนะครับพวกดีไซน์พวกมาตรฐานรองรับนะครับมีครบๆให้เลยนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นยาง TOYO Open Country นะครับ AT3 นะครับ Made in Japan เช่นกันนะครับจะสายลุยนะฮะและตุ่มเนี่ยเป็นร่องๆนะครับทั้งรีดน้ำทั้งลุยแทบจะโคลนแทบจะกรวดแทบจะดินได้สบายเลยนะครับสเปคยางเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับใส่กับรถ Fortuner Revo นะครับหรือกระบะทั่วๆไปได้เกือบหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นรถ PPV ด้วยนะครับใส่ได้หมดเลยนะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวน็อตนะครับ ENKEI ของแท้นะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับสีฟ้านะฮะใช้ทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้นะฮะยี่สิบสี่ตัวเรามีขายทั้งสี่ตัวแยกแล้วก็เป็นกล่องหนึ่ง สิบหกตัวเช่นกันนะครับตัว ENKEI เนี่ยหายากแล้วนะไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้นะครับทั้งล้อแท้หกรูขอบสิบแปดนะครับยาง TOYO Japan นะครับสายลุยรวมถึงน็อตแท้คุณภาพนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยจัดโปรอยู่แสนมีทอนนะครับแสนมีทอนได้แท้ทั้งคันเลยนะครับก็ยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากตัวเซตโปรนะครับล้อคุณภาพสายครอบครัวสายลุยสายกระบะนะครับสายยกสูงสายเที่ยวนะฮะแนะนำเซตนี้เลยนะครับของแท้แน่นอนสี่วงใช้งานได้ยาวๆปลอดภัยแล้วก็ที่ร้านรับประกันให้เรียบร้อยว่าเป็นล้อแท้นะครับก็ใครสนใจติดต่อKRIT Garage ได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 หก ห้า สี่ สาม นะครับเดี๋ยวมีทีมงานยินดีต้อนรับให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ปรึกษาได้ทุกทางเลยนะครับกลับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ